ชาวต่างชาติทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมครับนะฮะ บนความมหัศจรรย์นะฮะของน้ำเจ้าพระยานะฮะของเมืองไทย ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ได้มาถึงนะฮะท่าเรือนะฮะไอคอนสยามนะฮะเพื่อจะลงจากเรือนะฮะ หลังจากที่ได้ขึ้น หลังจากที่ได้ลงเรือนะฮะหลังจากที่ได้ลงเรือตอนช่วงเมื่อเย็นๆนะฮะตอนนี้ก็ถือว่ากำลังจะขึ้นจากเรือนะฮะขอโทษขออภัยนะฮะขึ้นจากเรือเพื่อจะขึ้นท่าไอคอนสยามนะฮะว้าว
ที่ท่าเรือไอคอนสยาม
Ladies and gentlemen, we are now bringing the boat to Icon Siam Pier.
女士们、先生们，现在将把游船停靠暹罗天地码头。
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย และระมัดระวังขณะขึ้นเรือ
Please check your belongings and baggage, and be careful when boarding the boat.
请你们检查好行李，
นี่คือความมีเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับที่ต่างชาติหลงใหลท่านผู้ชมครับ
并在上游船时必须小心。
บริษัทโซลาร์สมายจำกัด ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการบริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
การบริการของนักท่องเที่ยวนะฮะหรือว่าขอโทษขออภัยครับการบริการของพนักงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ หรือว่าพนักงานบนเรือนะฮะ
We would like to thank you all for your trust in our service
ก็ ต่าง ให้การต้อนรับนะครับ แล้วก็มีการจัดระเบียบอย่างดีนะฮะ
and sincerely hope that we will have the chance to serve you again in the next opportunity.
โอ้โห
Thank you and goodbye.
十分感谢歌舞游客选择信任我们的服务。
สวัสดีทักทายทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ่าวโบ้เองก็พาท่านผู้ชมมารับชมบรรยากาศของ
祝你们
ความตื่นเต้นและก็ความมหัศจรรย์ของประเทศไทยอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นจากเรือนะฮะ ว้าว อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะมีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมไปรับชมนะฮะ ว้าว
มันไม่ใช่ มันลูกค้า แต่มันให้
Tao một cái máy trăm người mà mình đâu, mình đặc biệt. Tao già mà, tao già mà. Mình đặc biệt chứ. Đặc cách, đặc cách.
มาฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมครับนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะมีอีกเรือหนึ่งลำนะฮะ รอบนี้ก็จะเป็นการขึ้นจากเรือนะครับ หลังจากที่นักท่องเที่ยวลงเรือ เพื่อสัมผัสกับบรรยากาศนะฮะ นี่เลย โอ้โห ลมพัดก็อย่างแรงเลยนะครับ มาฝั่งนี้กันครับท่านผู้ชมครับ มาอีกฟากฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็จะเห็นนะฮะ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ล่องเรือนะฮะ รับชมความงามของริมฝั่งนะฮะ สองฟากฝั่งธนและฝั่งพระนครนะฮะ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ สายน้ำที่มหัศจรรย์นะครับ ตอนที่นักท่องเที่ยวลงเรือนะฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะ บ่าวโบ้ก็รอนะครับ ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางนะฮะ ในการไปรับชมนะครับ หรือว่าดื่มด่ำกับบรรยากาศบนเรือ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่เรือก็จะมาส่งผู้โดยสารนะฮะ หรือว่านักท่องเที่ยว ฝั่งนี้เลยครับ โอ้โห บนสายน้ำนะฮะของความมหัศจรรย์เมืองไทย หนึ่งเดียวในโลกนะฮะ ประเทศไทย ใครๆก็อยากจะมาเยือนนะครับ ประเทศไทยดังไกลไปทั่วโลกเนาะทุกท่านนะฮะ ບ່າວໂບ້เองก็ถือว่าได้ เก็บภาพบรรยากาศนี้ฝากต้อนทุกท่านนะฮะ ท่านใดที่รับชมคลิปของບ່າວໂບ້แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจບ່າວโบ้นำแหน่เด้อ นำแหน่เด้อทุกท่านเอ๋ย ทุกท่านเอ๋ยนะฮะ ບ່າວໂບ້โซล่า ສຽງແຄນລາວ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อวันหยุดนะฮะ ช่วงเย็นๆ หลังจากที่ เลิกจากเวียกเลิกจากงาน ก็ได้เดินทางมาเก็บภาพบรรยากาศของความงามและความมีเสน่ห์ของเมืองไทยนะฮะ บ่มีแต่เพียงลำเดียวเด้ทุกท่านเอ๋ยนะฮะ เรือที่ล่องแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ยังมีอีกหลายๆต่อหลายๆลำนะครับ และก็อีกหลายๆนะฮะ ต่อหลายๆท่าเรือนะฮะ ตอนนี้ບ່າວโบ้เองก็ถือว่าเก็บภาพบรรยากาศของท่าเรือนะฮะ อยู่ที่ริมน้ำเจ้าพระยานะฮะ ของท่าเรือ ไอคอนสยามครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นะฮะ โอ้ย ปลื้มใจเด้ ภาพบรรยากาศของเมืองไทยเนี่ยฮะ เห็นแล้วก็ดีใจแทนคนไทยเนาะทุกท่านเนาะ เป็นภาพบรรยากาศที่อาจจะบ่หาเบิ่งได้ยาก และก็อาจจะบ่หาเบิ่งได้ง่าย เป็นภาพบรรยากาศของเมืองไทยนี่ฮะ เกือบแทบทุกมื้อ เกือบแทบทุกวันนะฮะ บรรยากาศที่หนาหูหนาตาเนี่ยของชาวต่างชาตินะ 95 นะฮะ เปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมครับนะฮะ ถ้าได้มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย รับรองติดใจแน่นอน บ่าวโบ้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะฮะ ในการ ที่จะยืนยันนะฮะ ว่าประเทศไทยของจริงนะฮะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นหลายนะฮะ เว้าออกไปกะลิ้นพันกันเลยล่ะ จักว่าหลายบ่หลายท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็มีอีกนะฮะ แล่นผ่านมานะฮะ อาจจะเป็นเรือที่จะไปจอดเทียบท่า ท่าเรือเอเชียทิก เดอะริเวอร์ฟรอนต์นะฮะ เบิ่งไปไกลๆอีกกลางน้ำเจ้าพระยานะฮะมุ่งหน้าไปทางสะพานตากสินนะฮะ หรือว่าสาทรนะฮะ โอ้โห มองเห็นบรรยากาศบนเรือนะฮะก็จะมีนะฮะ พนักงานนะฮะที่เป็นคนไทยแต่งชุดไทยนะฮะเพื่อจะ โชว์ความเป็นไทยให้กับชาวต่างชาติที่ กำลังสังสรรค์นะฮะอยู่บนเรือนะครับ เกือบหลายๆนาทีแล้วนะครับที่บ่าวโบยืนตรงนี้นะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวที่ ขึ้นจากเรือนะครับก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่ามันหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยนะฮะ เกือบ500ชีวิตนะครับต่อ เรือหนึ่งลำนะฮะ นี่แหละคือภาพบรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ ความตื่นเต้นที่ท่านผู้ชมมาแล้วบอกได้เลยว่าต้องหลงรักเมืองไทยเป็นแท้อย่างแน่นอน ภาพบรรยากาศของความประทับใจ บ่เชื่อก็ลองมาเด้อถ้าบ่เชื่อว่าโบนะฮะ รับรองว่าต้องหลงใหลในความเป็นไทยอย่างแท้แน่นอนนะฮะ ยามมื้อเว็นนะฮะจนฮอดยามมื้อแลงนะครับยามกลางวันจนถึงยามค่ำคืนก็จะมีนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลนะครับมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชมครับนี่แหละคือไทยแลนด์หนึ่งเดียวคือไทยแลนด์ท่านผู้ชมครับนี่ครับภาพบรรยากาศของ เหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวที่บ่าวโบนำเสนอนี้นะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่ามักเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวโบนำแน่เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบได้ทุกท่านเอ๋ยนะฮะสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้บาโบเองขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีทุกท่านครับผมโชคดีจงเป็นของท่านนะฮะอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆครับผม